บริเวณที่พยานพบเห็นหลักเขต ที่ช่องแปดหลักห่างออกไปนอกแผนที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรพบโดยนายทองคำกันทวงศ์ที่ช่องพระพาลัย ที่ภูมะเขือพบโดยสิบเอกสมานวงศ์ผาคุณและคณะ ที่ช่องบันไดหัก พบโดยอาจารย์ของแก้ววีระประจักษ์ และนักศึกษาคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ช่องตะเท่าใกล้ต้นลังใหญ่พบโดยนายทองเท่าสำเภานายทองคำกันทวงศ์นายพรนันทบันและนายวีรสิทธิ์คอกศรี ที่ปราสาทโดนตรวน พบโดยนายทองคำกันทวงศ์นายพรนันทบันและนายวีรสิทธิ์คอกศรี ที่ช่องดำพกาพบโดยนายทองเท่าสำเภา ร้อยตำรวจตรีปริญญาสถิตธนภูมินางศรีสดสำเภานายทองคำกันทวงศ์นายพจน์มูลศรีหรือพรานแนวและสิบเอกสมานวงศ์ผาคุณ อาจารย์กองแก้ววีระจักรผู้เชี่ยวชาญภาษาโบราณกรมศิลปากร ขณะตรวจอ่านจารึกที่กรอบประตูเขาพระวิหารอายุพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด